แล้วถ้า
ว่ามัน
เขาไม่ได้ทำไอดีการแพทย์มา เราจะติดต่อญาติเขาได้ยังไง
ถ้าไม่ได้ทำไอดีการแพทย์มา
ไม่มีบัตรประชาชน ไม่มีไอดีการแพทย์ เราจะติดต่อเขาได้ยังไงบ้าง
ถ้าไม่มีอะไรเลย เราเราก็ติดต่อเขาไม่ได้ไง ถ้าปลดล็อกไม่ได้ก็คือมีทางเดียวชาร์จแบตมือถือให้เต็มไว้ของคนไข้แล้วก็รอให้ญาติติดต่อมา มีกรณีนี้ก็คือแบบไม่สามารถปลดล็อกได้เลย ไม่สามารถติดต่อ ไม่สามารถที่แบบว่าตามได้ว่าคนไข้คนนี้ชื่ออะไรนามสกุลอะไรบ้านอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ย เพราะว่าเอกสารเขาบางทีมันก็หายหรือว่าเขาไม่ได้พกมา มีวิธีวิธีทางเดียวเลยก็คือรอให้ญาติโทรมาอย่างเดียวค่ะ
เคยมาชาร์จไว้ไหมประมาณ
แล้วก็อ๋อเจนชาร์จไว้ตลอดหมายถึงว่าถ้าสมมติว่าคนไข้อ่ะแปลกอย่างหนึ่งก็คือคนไข้ที่ประสบอุบัติเหตุอ่ะโทรศัพท์ใกล้จะหมดแบตใกล้จะหมด เราก็เลยแบบต้องชาร์จแล้วก็รอให้ญาติเขาอะโทรมาโทรโทรมาหาคนไข้อย่างเดียว ตอนนั้นแหละ เราเราถึงจะได้คุยกับญาติค่ะ
เคย